สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แกรสจะมาพูดถึงเรื่อง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์กันค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ฟังดูยาก แต่จริงๆ ง่ายมาก เอ ไอ ก็คือโปรแกรมที่ทำงานคล้ายกับสมองมนุษย์ ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นมือใหม่อยากให้รู้จัก เอ ไอ ใน ห้า ประเภทนี้นะคะ หนึ่ง Chatbot เช่น ChatGPT ที่ช่วยตอบคำถามหรือสนทนากับเราได้เหมือนคุยกับคนจริง ๆ เลยค่ะ สอง Video Generation เอ ไอ อย่าง Runway ที่ช่วยสร้างและแก้ไขวิดีโออัตโนมัติ แค่คลิกไม่กี่ครั้งก็ได้วิดีโอสวย ๆ แล้วค่ะ สาม Image Generation Midjourney หรือ DALL-E คือ เอ ไอ ที่สร้างภาพจากข้อความที่เราพิมพ์ลงไป เหมาะสำหรับการออกแบบและสร้างสรรค์งานศิลปะค่ะ สี่ Productivity Tools Notion เอ ไอ ที่ช่วยจัดการงานและโน้ตต่างๆ ทำให้เราจัดระเบียบชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ ห้า Daily เอ ไอ เอ ไอ อย่าง Google Assistant หรือ Siri ที่ช่วยจัดการกิจวัตรประจำวันเช่น เตือนความจำ เปิดเพลงหรือหาข้อมูลให้เราทุกวันเลยค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องยากแต่มันช่วยทำให้ชีวิตเราสะดวก และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองใช้งานดูนะคะ แล้วคุณจะหลงรัก เอ ไอ แน่นอน